เรื่องนี้เกิดขึ้นในบ้านเกิดของฉันเมื่อประมาณ 35 ปีที่แล้ว และเกี่ยวข้องกับเพื่อนสนิทที่ค่อนข้างบ้าคนหนึ่ง เมื่อเพื่อนคนหนึ่งไปเข้ากะกลางคืนที่โรงงานท้องถิ่นอีกคนหนึ่ง ก็จะไปเยี่ยมภรรยาของเขา เมื่อสามีที่ถูกนอกใจสงสัยว่าภรรยาของเขาไม่ซื่อสัตย์ เขาจึงโกหกว่าจะไปเข้ากะกลางคืนทั้งกับเพื่อนและภรรยาของเขาเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าเขาจับภรรยาและเพื่อนได้คาหนังคาเขา เมื่อสามีบุกเข้ามาเพื่อนของเขาก็กระโดดผ่านหน้าต่างที่ปิดอยู่ โดยไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวทิ้งเสื้อผ้าและกางเกงในที่สกปรกไว้เบื้องหลัง สามีหยิบกางเกงในที่เปื้อนนั้นใส่กระเป๋าและไล่ภรรยาออกจากบ้านวันรุ่งขึ้น เขาก็เดินไปทั่วหมู่บ้าน พร้อมกับโชว์กางเกงในนั้นและบอกทุกคนว่าภรรยาของเขานอกใจกับเอเซเธอ เมื่อเรื่องราวแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านในที่สุดก็ไปถึงครอบครัวของชู ซึ่งเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยพ่อและลุงของชูไปหาสามีที่ถูกนอกใจ และขอให้เขาหยุดเล่าเรื่องนั้น เขาตกลงแต่มีเงื่อนไขว่าพวกเขาต้องซื้อกางเกงในนั้นเป็นจำนวนเงินเทียบเท่ากับประมาณ 1,000 ยูโรในปัจจุบัน บทสรุปของเรื่องราวคือสามีที่ถูกทรยศรับภรรยาของเขากลับมาและพวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้พวกเขามีหลานแล้ว ด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเพื่อนทั้งสองไม่เคยคืนดีกัน